สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับ
กับ
ช่วงนี้ก็ 7:39 น.นะครับ
กับ
7:39 น.จนถึง 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับคุณภาคภูมิและผมสำราญนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่
กับ 28 แล้ว
28 นะฮะ ทำไมเสียงแห้งก็ไม่ทราบวันนี้นะครับ
<laughs> เมื่อคืนอากาศเปลี่ยนอีกแล้วนะพี่สำราญ
เมื่อคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่ฝนเทโครมลงมา
ครับ ผมเห็นพี่สำราญไลน์มาว่าแถวบ้านนะแถวบ้านฝนตกบ้านผมก็ตก
นะฮะ
บ้านผมก็ตกแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้า ขับรถมาเนี่ยนะก่อนถึงสถานีนะเลยคลองตันมานิดนึงเนี่ยถนนเปียกแฉะแสดงว่าแถวนี้คงตอนเช้าๆก็คงตก
บางพื้นที่ก็มีต้นไม้ล้มด้วยนะ
ครับ เป็น
ก็เขาบอกว่าเป็นฝนไล่ช้างจริงหรือเปล่า
ฝนไล่ช้าง
ทำไมไล่ช้างกันตอนนี้
ฝนไล่ช้าง ไล่ม้ามึง มาเมียม้ามาเมียแพะเนี่ย
<laughs> อ๋อไล่ ปี
<laughs> ไล่ปีก็
ไล่ปีม้า
กับวันนี้เนี่ยวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยถ้านับปีนี้เนี่ยผมกับพี่สำราญก็มาเจอท่านผู้ชมเป็นครั้งสุดท้ายของปี
เหรอ
ครับเจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลย
อ๋อนี่ ปีหน้าเลยนะฮะแต่เมื่อวานวันที่
ครับ
27 นะก็เป็นวันดีเหมือนกันนะ
ครับ
เมื่อคืนนี้วันนี้ก็คงเป็นรายการสบายๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าสำหรับรายการของเรานะครับ
ครับ
ช่วงของฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับเมื่อวานนี้คุณโอไปไหนบ้าง
เมื่อวานก็เสร็จจากจัดรายการก็ไป ธุระที่ จังหวัดใกล้ๆนิดหน่อยนะครับ
ชลบุรี
ครับ
บ้านภรรยาว่างั้นเถอะ
<laughs> แล้วก็ เนี่ยแหละก็กลับมานอนเมื่อวานนี้เพลียมากอากาศมันเปลี่ยนครับ
เห็นว่ามีน้องช่างภาพนะ
ครับสกลสนธิรัตน์นะครับอดีตช่างภาพเนชั่น
ใครที่เผาศพเมื่อวานนะ อ๋อ
ถ้าจำได้เมื่อ2 ปีที่แล้ววันที่ 10 มกราเนี่ยนะครับก็ป่วยแล้วก็ ล้มลงที่สภาขณะทำงานที่รัฐสภาแล้วก็ นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราอยู่เกือบ2 ปี
ที่บอกว่าไปส่งช้าส่งเชื้อนะตอนนั้นมีข่าวคราว
ครับครับ ครับมีข่าวกันตอนนั้น
เอาเมื่อวาน
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็สิ้นใจแล้ว แล้วก็
นะฮะ
เมื่อก็ทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวานก็มี
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายคนอาจารย์ไกรศักดิ์ก็ไปร้องเพลงด้วยพี่สำราญไปดีดกีตาร์
อ๋อฮะ
กล่อมนะครับแล้วก็
เมื่อวานนั่นก็เป็นเรื่องเศร้านะแต่อีกด้านหนึ่งเมื่อวานก็ถือว่าเป็นวันดีมาก
ครับก็ ครับ
นะเพราะมีงานแต่งหลายงานผมนี่3 งานเมื่อวาน
โอ้
แล้วเที่ยง เย็น ค่ำในไปจอดป้ายที่กรมทหารราบที่1 แล้วลูกสาวอาจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นี่
ครับ โอ้
ประธานอะไรนะ ประธานสภาพัฒนาการเมือง
ครับ
แต่งงาน มีท่าน องคมนตรีพลเอกสรยุทธจุลานนท์เนี่ยมาเป็นประธาน โอ้โหเจอใครต่อใครมากมาย
เข้าใจว่าไปเจอนักการเมืองและอดีตนักการเมืองคนสำคัญหลายคนอยู่
โอ้เจอสปชสนชนักวิชาการเพียบ
โอ้ ครับ
ทอกันวุ่นวายเรื่องนายก
มีใครมีอะไรเด็ดๆไหม
โอ้ก็แต่ผมดูซาวเสียงนะ
กับ
ก็มีคนค้านก็เยอะนะนายกมาจากสส
กับ
นายกไม่จำเป็นต้องมาจากสสเนี่ยนะ
กับ
คือนายกมาจากคนนอกได้นะ
กับ
แต่ถ้าโดนซาวหลายเป็นงานค็อกเทลนะ
กับ
60% 70% นี่เอาด้วยนะ
เหรออ๋อ
แต่คนที่ค้านดังๆมากนะ
ครับ
คุณสำราญผมไม่ยอมหรอก
ใกล้
เจอในงานนี่แหละ
กับ
อดีตประธานรัฐสภาคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
อ๋อครับ
บอกไม่เอา ไม่เอา นายกต้องมาจากสส
ครับ
อย่าถอยหลัง แล้วสส ไม่ต้องสังกัดพรรคก็ไม่เอา
ไม่เอาด้วย
นี่
อ๋อประเด็นนี้ไม่เอาด้วย
อันนี้เป็นความคิดของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนก็พูดกันดังๆเมื่อวานนะ
ครับ
ต่อหน้าอาจารย์วุฒิสารตันชัยต่อหน้าคุณหมอพลเดชปิ่นประทีป
ครับ
นะสปชใครต่อใครเนี่ยนะฮะ
มีกรรมาธิการไปมั้งไหมเมื่อวาน
ก็มี ก็เจอพี่ประสานหลายคนนะเจอก็มีอยู่แต่ผม
ครับ
เดินไม่ทั่วนะฮะ ก็ กรมทหารราบที่1เมื่อวานนะฮะถนนวิภาวดี
ครับ
วันนี้เราก็อย่างที่ได้รับชมไปแล้วนะครับตอนต้น โน้นหลัง 7 โมงนะฮะ
ครับก่อนจะเข้ารายการเราเนี่ยแหละนะครับ
คุณทะเกิงสมทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีของฟ้าวันใหม่นี่ก็ไปสด
ครับ
3G มาจากนครศรีธรรมราช
ครับ
นะ เมื่อกี้ก็นี่หลวงลุงพระกำนันสุเทพ
ครับ
นะประภากโร นะก็บิณฑบาตพร้อมกับพระที่บวชในรอบสองเนี่ยนะฮะ
ครับที่เจาะช่องอยู่เนี่ยเป็นภาพสดๆนะฮะภาพสดๆเลย
อันนี้ก็เป็นที่หน้าศาลแล้ว
ครับ
นะฮะเดินจากตลาดท่าม้านี่ผมรู้จักดี
พี่สำราญเป็นคนนครศรีธรรมราชนี่นะ
เอาก็ นี่เรียนตรงๆว่าเคยเป็นครูสอนหนังสืออยู่ในตัวเมือง
โอ้ครับ
นะไม่บอกว่าที่ไหนนะห้ามบอกนะ
<laughs> นะเมื่อกี้ก็พิธีกรคู่ขวัญนะผอ.
นะก็ เมื่อกี้ก็
ตะเกิงกับคนหล่อคุณเทพไทยเสนพงศ์
โอ้โห นะคนหล่อที่สุดนะ แต่ก็อาภัพเหมือนผมคือ
<laughs> ครับ
ไม่ขึ้นจอ นะตัวจริงจะหล่อกว่า
แกบอกว่าตัวจริงเนี่ยไปนครศรีธรรมราชบ้านเกิดแกอยู่นั่นนะคนทักทายนี่คุณเทพไทยหล่อมากหล่อมากบอกแกถ่ายรูปไม่ขึ้นจอแล้วไม่หล่อนะ
นั่นแหละคือประเภทประมาณว่าหล่อจนต้องเอาไปหล่อใหม่ฮะ <laughs> คือหมายถึงตัวผมด้วยนะ
ครับ <laughs>
คือเราในอาภัพตัวจริงจะหล่อกว่าในจอนะ
ครับเอ๊ะเป็นคนอำเภอเดียวกันนะพี่สำราญกับคุณเทพไทยอำเภอเดียวกันไหม
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
นะคุณเทพไทยเนี่ยคุ้นๆว่าเป็นวัดไซอำเภอวัดไซ
หัวไซหรือเชียนใหญ่นั่นแหละนะฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็วันนี้ หลวงลุงกำนันนะฮะก็นี่แหละไปบิณฑบาตตั้งแต่7 โมงนะแล้วตอนบ่ายโมงเนี่ยก็จะไปวัดมัชชิมภูมิวราราม วงเล็บท่ายายหนีอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ แล้วตอน 4 โมงครึ่งนะก็จะไป มอบพระประธานนรมิตพิชิตมารนะฮะ ที่วัดสายใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่ นะฮะ อันนี้ก็ มีงานทั้งวันหลวงลุงนะฮะ
ครับ
ก็จะครบ204วันที่ประกาศเอาไว้ก็แถวโน้นแหละครับเดือนมีนาคม
ครับครบ204วันที่ประกาศเอาไว้เนี่ยบางคนเข้าใจผิดพี่สำราญ
ว่า
ไม่ได้หมายความว่าพอครบ204วันปั๊บหลวงลุงจะลาสิกขาบทปุ๊บไม่ใช่แต่หลวงลุงประกาศว่า
อย่างน้อย
จะอยู่อย่างน้อยจะอยู่แต่ครองผ้ากาสาวพัสเนี่ยอย่างน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็เกินจากนั้นไปก็ต้องดูอีกทีตามปัจ็จัยเงื่อนไข
ครับ ก นับจากนู่นแหละต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
หลวงลุงกำนันก็บวชนะฮะแล้วต่อมาก็ตกผลึกว่าจะขอบวชอย่างน้อยนี่204วัน
เพื่อ
คือไม่ให้น้อยกว่า ความยาวนานของการชุมนุม
ครับ
ตั้งแต่31ตุลาคมจนถึง22พฤษภาคม57นะนั่นคือ204วัน
ครับ
นะฮะ ก็เป็นปณิธานเป็นการตกผลึกพอครบ204วันปะปก แปะ
ครับ
นะฮะก็จะ ทบทวนอีกทีหนึ่ง
ทบทวนอีกทีก็เป็นไปตามปัจจัยเงื่อนไขปกติทั่วไปนะครับจะ แต่ว่าเพียงแต่ตั้งเงื่อนไว้อย่างนั้นนะครับนี่ก็พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชวันนี้ก็ร่วมกันทำบุญคึกคักเลยนะพี่สำราญสองข้างทางเนี่ยตลอดเมื่อกี้มาทางถนนราชดำเนินผมดูก่อนรายการเนี่ยนะ
แต่ว่า คือนครเนี่ยเมืองพระ
ครับ เมืองธรรมสองธรรม หนึ่งธรรม
คือตอนหลังก็พยายามที่จะขายไม่ใช่ขายพยายามนำเสนอ
กับ <laughs> หนึ่งธรรมะอยู่แล้วเนี่ยเป็นขึ้นชื่อของเมืองนครศรีธรรมราชนะธรรมะสองเนี่ยเราเรื่องนี้เนี่ยเราฟังจากใครได้วันนั้น
สองก็คือธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะฮะก็คือ
ก็สองธรรม
ฟังจากพระวิทยาแก้ววรใดนี่แหละ
ครับในตอนที่ยังไม่ได้บวชนะ
นะฮะ ใช่
ครับตอนนี้ก็ร่วมอยู่ในอย่างเงี้ยร่วมบิณฑบาตด้วย
นะ คือเป็นเมืองพระเมืองพระนะฮะมีพระธาตุนะแล้วก็มีวัดมากที่สุดคุณโอ
ครับ ครับ
นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีพลเมืองมากที่สุด
ครับ
นะเป็นเมืองพระ แต่ในห้วงเวลาหนึ่งต้องยอมรับว่าเมื่อถอยหลังไป10ปีที่แล้ว 20ปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ มันชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ช่วงหนึ่ง
30 ปีที่แล้วเนี่ยนะเป็นเมืองพระที่คดีอาชญากรรมสูงสุด
เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันแล้วก็ตลอดเวลานะครับ
ฆ่ากันแบบเป็นว่าเล่น แต่ตอนหลังก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะนะฮะ
จน เขาเชื่อกันว่าตอนนี้พี่สำราญเขาเชื่อกันว่า ช่วงที่ดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการไปยกเสาหลักเมืองใหม่
เหรอ
นะแล้วก็อัญเชิญ องค์จตุคามรามเทพมาเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ปี 30 นู่นนะก็บอกว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
เขาก็เชื่อกันว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ครับ
ก็เชื่อกันนะฮะใครไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไร
เชื่อกัน ครับ
นะฮะแต่ว่าคือสุดท้ายก็อยู่ที่คนแหละครับ
ครับ
ถ้าสำนึกดีเศรษฐกิจดีนะผมว่าอะไรก็ดีขึ้นเยอะนะครับ
ครับ
เอามาดูข่าวสารบ้านเมืองนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีสดนะฮะนิดเดียวนะฮะถ้ามีสดอะไรที่ดีที่ดีๆที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับ ครับก็ตัดเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวตัดเข้ามาครับ
เราก็จะตัดเข้ามานะฮะ แต่ว่าที่ดีแน่นอนวันนี้นะ แล้วสักพักเราก็จะได้ดูภาพกันนะคือคุณโอ
ครับ
วันนี้กิจกรรมของท่านนายกก็ไม่เหลวนะ
โอ้ครับครับครับนู่นนะวันนี้นายกตื่นเช้ามากนะตื่นแต่เช้าเลยไปปั่นใช่ไหม
โอ้โหนี่ ผมอยากดูก่อนได้ไหมเนี่ย
ครับมีภาพไหมมีภาพ
นะ นายกไม่ทราบภาพมาหรือยังนะเราก็
ครับ อ๋อภาพยังไม่มานะพี่สำราญนะครับ
ยังไม่มานะ คือบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนายกนะ
ครับ
นายกนำปั่นจักรยานนะเปิดไบค์เลน เกาะรัตนโกสินทร์วันนี้คือไปปั่นจักรยานนะนำคณะผบ.เหล่าทัพครม.
ครับ กรมด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่ากทม.คงไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ไปปั่น ในรอบเกาะรัตนโกสินทร์
ครับ
ความยาวประมาณสัก8 กิโลเมตร
8 กิโลเมตรนะครับ
นะ ผมจริงๆอยากจะปั่นมากเนี่ยกำลังหาทางออกกำลังกาย
น่าสนใจนะหลายๆคนตอนนี้ปั่นจักรยานกันโอ้สนุกสนาน
นะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพกันอีกทีนะแต่ว่านี่บอกว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะ
ครับ ครับ
ความร่วมมือของรัฐบาลกับทางกทม
ครับอันนี้เป็นการเปิดโครงการพัฒนาเส้นทางจักรยานในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์นะครับเป็นโครงการของกรุงเทพมหานคร
นะฮะ ครับ
นะครับ
ก็วันก่อนถ้าท่านผู้ชมจำได้คุณชายนะครับหม่อมราชวงศ์
สุขุมพันธ์ครับ
สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมนะก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการอะไรนะ เดินหน้าประเทศไทยนะตอนหลัง6
ครับ
โมงเย็นนะ
ครับ
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ นะเรื่อง ปั่นจักรยานเรื่องไบค์เลนนะฮะ
ครับที่จริงไบค์เลนเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งในของขวัญที่ รัฐบาลคุณลุงซันตาคลอสตู่ได้มอบให้พี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะ
เหรอ
รวมอยู่ในแพ็กเกจนั้นด้วยซึ่งเยอะแยะมากมายมหาศาลโอ้โหผมจำไม่หมด
เหรอ นะฮะ
นะครับแล้วก็รวมอยู่หนึ่งนั้นด้วยซึ่ง
เอาส่วน ท่านผู้ชมอยากได้ของขวัญอะไรจากท่านนายกจากรัฐบาลชุดนี้ก็
ครับ แขวนถุงเท้าไว้เอาถุงเท้าไปวางไว้ที่
ลอ ง SMS กันเข้ามาก็ได้แน
<laughs> นึก่ว่าให้เอาถุงเท้าไปวางไว้ที่ปล่องไฟเดี๋ยวท่านนายกลุงตู่จะปีนลงไป
<laughs> เอาลอง SMS กันมานะฮะว่าอยากได้อะไรที่เป็นของขวัญจากรัฐบาลบ้างนะฮะคือเป็นข้อเสนอ
ครับ ครับ
เอาละครับมาดูพาดหัวข่าวนะครับมีเวลาอาจจะไม่จบในช่วงนี้ในเบรกนี้นะครับแต่ว่าเราก็
ครับ
จะว่าไปเรื่อยๆวันนี้สบายๆนะคุณโอ
เริ่มกันที่ตรงไหนดีพี่สำราญ
วันนี้ก็ต้องเอาปมร้อนแหละ
อ๋อ
ปมร้อนไทยรัฐบอกว่าปมร้อน
ผมร้อนไม่ใช่อันนี้นะข้างซ้ายมือของไทยรัฐใช่ไหมผมร้อน
ปมร้อนเอาไทยรัฐก็ได้
ดูแล้วผมร้อนเหลือเกินซ้ายมือเนี่ยนะครับมีไหม
ฮะ ดูนะอ่านหน่อยอ่านหน่อย
<laughs> อ่ะนะครับพาดหัวข่าวการเมืองนะ วันนี้ไทยรัฐก็เรียกพาดหัวข่าวการเมืองอยู่นะครับบอกว่าห่วงนายกคนนอก ปมร้อนนะแล้วมีเครื่องหมายตกใจนะครับกมธ.แจงใช้กู้วิกฤต ซ้ำต้องฝ่าด่านสส3 ใน 4โละเบอร์เลือกตั้ง ใช้ชื่อนะครับ บอกว่ากมธ.รทน.กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะ รีบเคลียร์ของแสลงนายกคนนอกชี้จะใช้ตอนเกิดวิกฤตเท่านั้น ใครจะได้เป็นต้องฝ่าด่านสส สักครู่นะครับ เทโหวตให้3 ใน 4มีวาระนั่งเก้าอี้ 6-8 เดือนแล้วจัดเลือกตั้งใหม่ บิ๊กโด่งบอกให้พูดอะไรตอนนี้ไม่บอกให้พูดอะไรตอนนี้ไม่ได้อ๋อยคือจตุรนต์ฉายแสงนะซัดประชาธิปไตยครึ่งใบจะคิดสืบทอดอำนาจมากไปหน่อยกกต.เมินโดนริบดาบรอลุ้นสปช.คสช.คืนความสุขพลิกร่างกมธ.นาทีสุดท้ายเหน็บคิดจะย้อนยุคก็เรื่องของเขา สดศรีกรีด แทนห้าเสือยุต้องออกมาสู้ได้แล้วกมธ.เปิดสูตรรับร่างรทน.กำหนดสเปคผู้สมัครสสสวต้องเปิดกลุสมบัติยกเลิกใช้เบอร์สสทุกระบบ ส่วนสววาระ3 ปีไม่เกิน2 สมัยอำนาจใหญ่คับซอยใหญ่คับซอย
อันนี้ก็คือเป็นโปรยข่าวไทยรัฐนะคืออ่านโปรยข่าวไทยรัฐนี่รู้เรื่องหมดเลยนะ
อัน รู้ครบอ่าน
คือถ้าอ่านยิ่งถ้าอ่านช้าๆนะคุณโอนะใจเข้าใจหมดเลยไม่ต้องอ่านข่าวเลย
ครับ ครับ
<laughs> คือไทยรัฐเขาโปรยข่าวยาว
ครับ ไทยรัฐนี่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคืออ่านเขาแล้วเนี่ยมีครบ
นะฮะ คือข่าวเขาละเอียดแล้วก็โปรยข่าวยาวแบบเก็บทุกเม็ดเลย
ครับนั่น ครับ
จากไทยรัฐไปไทยโพสต์นี่สั้นๆนะฮะ แต่ผมนิยมอ่านข่าวไทยโพสต์เพราะว่าเขียนข่าวได้
ครับกระชับ
กระชับแต่ว่าไม่ตกหล่น
ไม่อะไรนะไม่ตกหล่น
ไม่ตกหล่น ไม่ตกหล่นในสาระสำคัญนะ แล้วบางอันก็เน้นรายละเอียดก็เน้น
ครับ
ถึงจุดจะเน้นก็เน้น ไทยโพสต์นะครับบอกว่าปฏิรูปถอยลงคลอง ปฏิรูปถอยลงคลอง ทุกพรรครุมถล่มสปช.สร้างความสับสน สมชัยเชื่อเสร็จฝ่ายการเมือง สมชัยในที่นี้ก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ครับ
หนึ่งในห้าเสือของกกต.นะ เอาอ่านข่าวอ่านโปรยข่าวไทยโพสต์เนี่ย การเขียนข่าวจะกระชับกว่าไทยรัฐนะฮะ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารสรุปมติกรรมาธิการยกร่างเกี่ยวกับระบอบการเมืองทั้งหมดย้ำสสเขตไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองก็ได้ เหตุไม่ใช่ลูกจ้างพรรคการเมือง ยันเปิดช่องให้มีนายกคนนอกเชื่อประชาชนเข้าใจ เผยรัฐธรรมนูญต้องไม่เกิน300มาตราขณะที่ฝ่าย ออก ขณะที่หลายฝ่ายออกโรงต้านริบอำนาจกกต.อ้างถอยหลังเข้าครองแต่บางฝ่ายเห็นว่าควรให้ศาลมีอำนาจในการแจกใบแดงใบเหลืองนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นความคิดที่ฟุ้งคลุ้งกันอยู่นะฮะ
ไปหนังสือพิมพ์การเมืองอีกฉบับนะครับมติชน นะครับมติชนบอกว่าซัดรทนย้อนยุคสุดเละ ขวางกมธ.ริบดาบกกต.ยุบดีกว่า ปู่พิชัยสดศรีอ๋อยจวกสุจิตยันเพิ่มประสิทธิภาพยกร่างลุยถกรายมาตราชูธง13ข้อกรอบการเมือง เลิศรัฐแจงรัฐธรรมนูญใหม่มี 250-30 มาตราแย้มนายกคนนอกใช้เสียงโหวต3 ใน 4โฆษกกมธ.เผยกรอบยกร่างภาคการเมืองเปิดช่องล่อซื้อเสียงคล้ายจับยา สดศรีจวกมหาไทยจัดเลือกตั้งถอยหลังท้ายุบกกต.เลยดีกว่า
เจสดแล้วฮะ
<laughs> เจสดท้าเลยบอกเอ้ยมาลิฟดาบกันอย่างนี้ยุบกันเลยดีกว่านะ
เจสด ยุบกกตเลย
ครับอันนี้ก็
บางคนก็บอกว่าก็สมควรยุบนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะฮะ
ฟังดูก็อย่างนั้นนะพี่
คมชัดลึกคมชัดลึกนะฮะจอดป้ายที่คมชัดลึกเรื่องการเมืองนะเพราะเป็นข่าวนำนะ
ครับ ครับ
คือผมก็ภูมิใจหนึ่งส่วนหนึ่งนะคุณโอ
ครับ
คือข่าวการเมืองกลายเป็นข่าวพาดหัวเนี่ยแสดงว่า นะด้านหนึ่งอาจจะดูเหมือนวุ่นวายนะ
ครับ
ดูเหมือนขัดแย้งนัวเนียนุงนังนะแต่มองอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นว่านี่คือความอะไร ข่าวการบ้านการเมืองเนี่ยนะ ประเด็นของบ้านเมืองเนี่ยถูกหยิบยกเป็นวาระสำคัญของสื่อ
ใช่
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าพอ
คือยิ่งสื่อเนี่ยย้อนไปสื่อไทยรัฐเนี่ยเป็นสื่อมหาชนมากนะยิ่งมาเอาเรื่องนี้พาดหัวเป็นหัวใหญ่เนี่ยเราจะสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนเนี่ยสนใจ
คือทำให้คน สนใจขึ้น นะ
ครับ
คมชัดลึก กรรมาธิการสรุป 13 ข้อยกร่างรัฐธรรมนูญรทนนะฮะดันระบบเลือกตั้งใหม่ สกัดสภากินรวบ ให้ล่อซื้อขายเสียงได้สสต้องชนะโหวตโน 12 มค.ปีหน้านะ
ครับมกราคมนะ
อีกไม่นานแล้วพิมพ์เขียวเสร็จนะเอาโปรยข่าวไม่ต้องอ่าน
ครับ
แต่จะเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งคุณโอนะ
ครับ
เมื่อวานคนก็โทรมาขอบคุณผมเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
บอกโอ้ชมรายการ คุณโอคุณสำราญอยู่พอดี
ครับ มีการ
เมื่อวานเนี่ยเราไป guideline ว่านะ
โชว์ของ
ไม่เราไป guideline เราไปแนะนำว่าไปเข้า
ครับ
Facebook คุณคำนูน สิทธิสมาน
ครับ
หนึ่งในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
คุณคำนูนเนี่ยเขาเอา หลักการใหม่เกี่ยวกับระบอบการเมืองนักการเมืองและสถาบันการเมือง
ครับ
นี่แหละที่ว่า13 ข้อเนี่ยนะ
นี่แหละ 13ข้อในเมื่อวานเนี่ยแหละครับ
เราก็มาอ่านกันแล้วเมื่อวานบางส่วนขึ้นจอด้วยนะฮะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเพิ่งมาเป็นข่าววันนี้
ครับก็วันนี้ก็เริ่มแจก
นะฮะ ก็คือพรรคพวกที่โทรมาบอกขอบคุณนะ
ครับ
บอกเขาไป
ขอ
แอดเป็นเพื่อนคุณคำนูนแล้วก็ปริ้นออกมามานั่งอ่านหลักการ13
ครับ ครับ
ข้อเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหไม่เลวนะ แต่มีบางข้อเขาไม่เห็นด้วยแต่แม่หลักใหญ่ๆเขาบอกว่า
ครับ
ก็โอเค แต่อันนี้เราไม่เกี่ยวโอเคไม่โอเคนะตกลงหรือไม่ตกลงเราไม่เกี่ยว
ครับ
เพียงแต่ว่านะฮะมันก็เกิดการถกเถียงทุ่มเถียงกัน
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งในช่วงหน้านะครับเราก็จะมา สรุปให้ฟังกันอีกทีว่า
ครับ
เสอู้เรื่องว่าอย่างไร
เซอูเริ่มมาขยายความแล้วนะ ขยายความแล้วอันที่ว่าบอกว่าสส ไม่เป็นสสก็เป็นนายกได้เนี่ยหมายความว่ายังไงอันนี้เซอูเริ่มขยายความแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงกันก็ได้
ค่อยมาลงกันเพราะว่ามันต้องพูดช้าๆนิดหนึ่งนะฮะ
นะครับ ครับ อ่ะ
เอาข่าวอื่นสักนิดหนึ่งอาการบิ๊กกิ๊กเป็นยังไงเห็นว่า
ครับ พล
ช็อกเชิกเหรอฮะ
เอาพาดหัวของเดลินิวดีกว่านะครับเดลินิววันนี้พาดหัวเรื่องนี้นะครับบอกว่า พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ช็อก เข้า ICU เครียดหัวใจกำเริบนะครับหมอโรงพยาบาลทรวงอกช่วยชีวิตสั่งคอมมานโดอารักขาเข้มนะครับก็บอกว่า หามส่งโรงพยาบาลด่วนกลางดึกเดอะกิ๊กพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ช็อกมีภาวะหัวใจขาดเลือดแน่นหน้าอกกระทันหันนอน ICU สถาบันโรคทรวงอกอารักขาคุ้มกันเข้มงวดตำรวจเดินหน้าทลายเครือข่ายแก๊งพัวพันบ่อนพนันออนไลน์ อาบูบาก้านะครับเล็งจ่อออกหมายจับเพิ่มอีก3นายเป็นยศร้อยตำรวจเอก1นายร้อยตำรวจโท2นายนะครับก็ ท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ที่เรียกว่าเดอะกิ๊กเนี่ยนะครับก็ท่านก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับตั้งแต่ โดนคดีทั้งคดีที่ไป
ครับ
112 บ้างคดีสวยคดีอะไรล่าสุดเนี่ยก็มีคดีเนี่ยแหละคดีบ่อนนะไปช่วยวิ่งเต้นช่วยเหลือบ่อนเนี่ยนะครับก็
ก็โดนไป5 ข้อหาหนักๆว่างั้นเถอะ
ป่วยมาตลอดนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยปรากฏว่า เป็นโรคหัวใจกำเริบก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องต่อจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เข้าไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลโรคทรวงอกนะครับ
ครับ นะบิ๊กกิ๊กนั่นแหละรูปบนนะฮะ
นะครับบิ๊กกิ๊กนี่เป็นข่าวรูปบน
อันนี้เป็นภาพเก่าหรือเปล่า
รูปบน ภาพเก่าฮะภาพเก่าอันนี้ภาพตั้งแต่วันที่ไปศาล
เพราะว่าเสื้อตัวนี้เห็นกันบ่อย
<laughs> ครับครับ
<laughs> อ่ะก็ ว่าไปตามอะไรฮะสภาพ
ครับ
นะฮะ
เขาเรียกว่า
แต่เมื่อคืนดาราคนก็ป่วยนะ ป่วยหนัก แล้วไปรักษาที่จีน คุณกบ
ไอ้นั้นอยู่ในคุณ กลับมาแล้ว ครับกลับมาแล้วไปได้แวบเดียวกลับมาลูกสาว3คนเนี่ยล้อม
เลย
ครับก็ดีใจ
ไปรักษาที่เมืองจีนใช่ไหม
ครับตอนนี้เข้าบริหารบริษัทเหมือนเดิมอีกแล้ว
อ๋อเลยอันนี้
ครับ
มาจากละครเรื่องเดียวกันนะ
3ใบไม่เถา
<laughs> เอาละครับ
ครับ
ไปเคารพธงชาติพร้อมกันนะฮะกลับมาช่วงหน้าจะลงรายละเอียดรวมทั้งมีสดจากพื้นที่เลยนะครับ
ครับ